นี่หนูต้องไปนอนบ้านนี้สิแล้ว
อ่ะ ตีไปไม่ย้ายครับ เลย ก้มเห็นพอดี เมื่อคลิปก่อนนะครับเนี่ยรอยช่องผม
แม่
ที่มุดเข้าไปตีเนาะ
มันบินโฉบมาเนี่ย
มันมีคลิปอยู่ ทางกลับบ้านเนี่ยครับ ดูแลวจะอ่อนสวยแน่นอน แต่น้ำ พูดกันอีกทีจะดีเปล่าแต่ดูมันดูสันบนมันป่องนะครับ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตีก่อนขอตั้งกล้องแป๊บครับ อ่ะตั้งกล้องเสร็จแล้วครับ วันนี้มาสามคน มากับลูกชายด้วย มีคลิปไปดูไอ้ตัวเล็กอ่ะ หัดตี <laughs> ลองลองดู อ่ะเดี๋ยวผมขอตีกันครับ มิ้มช่วงนี้จะแย่เลยครับไม่ค่อยได้ ล้างหมด ผมจะใช้ใบไม้เหมือนเดิมเป่าใส่ นะครับ คลิปที่แล้วก็ใช้เป่าใส่เหมือน เหมือนคลิปนี้ นะครับ อ่ะ ขอตีครับ
ไม่ต้องรู้หรอก ไงพวกนี้หนูไม่ได้ไปหรอก
หลังขาวครับผม
ก็หนูบอกแล้ว
แต่ดูแล้วน้ำจะมีหรือเปล่า
หนูบอกพ่อแล้ว
เดี๋ยวขอดูน้ำก่อนนะ
ใช่ไหมล่ะหลังข่าวหนูเห็นมันออกไปกินไง
ลอยไปโดนโทรศัพท์คนนั้นเนี่ย
อุ้ยมีมีมี เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้ำหวานแล้ว
ลอยไปโดนโทรศัพท์คนนั้น
นี่หน้านี้
ยังไม่เต็มดีแต่น้ำดีครับผม
เอาเลย
โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้มี <laughs> มาดูรังเก่า
แม่พ่อไปเลย
เจอรังเก่าอยู่
เอาไปก่อนเลย
อ่ะผมขอตัดครับผม
เออ มันมีพวกกับไปเอาไหม
ถ้าไว้หายครับเพราะมีคนหาอยู่
ไว้หาย
พวกตีคันน้ำครับ ถ้าอ่อน อ่อนยังไม่มีตัวอ่อน ก็เอาครับถ้ามีน้ำเขาเอาเลยขูดใส่กระป๋อง
เห็นหัวพ่อเลย เห็นหัวพ่อเลยนี่เห็นแต่ตัว โอ้โห
เออคนนั้นสวย
ดีพ่อ
สุดยอดครับ
อ่อนสวย
สวย
มีตัวอ่อนด้วย มีน้ำครับ น้ำเต็มเลย
นึกว่าไม่เต็มแต่ สวย ตัวอ่อนตรงกลาง
ขอนะครับ
ตัวอ่อนนี่
เที่ยวสองครับ เที่ยวสอง
ไม่ ไม่สมหมาย ยายสมหมาย
นั่นไปเช็คพ่อมึงเนี่ยนะไปเอามา
โอ้โห
เออเก็บไฟแช็กดิ
คิดถึงละ
อ่า เที่ยวสองครับ
บ๊ายบาย
สวยมาก
ที่เดิม
แต่เพิ่งจะใส่ตัวอ่อนตรงกลาง
ใช่
ขนาดเนี้ยสวยครับ ดูน้ำเต็มเป๊ะเลยครับ
แต่พอใช้ได้เลย
ยังไม่ปิดตาครับ
พอโชว์มิ้มที่โชว์มิ้ม
ก็ได้มา
สามสี่ลัง
ไม่กี่ลังครับ วันนี้บอกแย่เลย
เพราะว่าไม่ได้
แย่มาก นี่ครับ แย่จัด <laughs> แย่ทุกวัน
ได้แค่นี้เลย
ยิ่งหายิ่งแย่
เออจริง
<laughs>
พ่อกันไกลอยู่ที่เดิมนะ
แต่ผมก็ จะทำคลิป ไปเรื่อยๆก็มีคลิปปลามั่งคลิปหาผักหาอะไรเดี๋ยวผมก็จะทำลงไปครับ
ไม่ถึง
ยัง ไม่หยุดครับ ก็ข้าจะหยุดนานหน่อยคือเข้าเวรครับผม นั่นแหละค่าคลิปหายไปคือเข้าเวรแต่ไม่ ไม่หยุดทำคลิป
เนี่ยเดี๋ยวไปส่งให้พี่ที่คนที่ว่าเนี่ยเห็นไหม
เนาะ
เรานึกว่าเราจะได้แค่สองสามลัง
เจ้าตัวเล็ก
เดี๋ยว
แต่นี่ที่มันได้เยอะเลย
บอก พี่คนนั้นน่ะ คอมเมนต์บอกเขาด้วยนะ
อ่าเมื่อคืน มี เอฟ ซี สั่งอีกสามลัง บอกให้เอาไว้ด้วย ครับเดี๋ยวจะเอาไว้ให้ เนาะ
บอกเลยได้แล้ว
ก็ไม่รู้จะเอาลังเล็กหรือลังใหญ่ ก็ คลิปนี้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ บอกว่าเอาลังเล็กหรือลังใหญ่
พอ
ผมผมก็ได้เตรียมไว้รอ เนาะ อ่ะผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม <coughs> ในช่องโย
ชิชาแนล
ชิ ชาแนลครับผม อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ